ถ้าท่านไม่ได้ห่มเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลย อปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอก ด่าเขาแรงมากกะเลวราชเนี่ยด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระ ท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้างเพศสภาพมันไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่าน
แล้วท่านก็จะออกมาร้องห่มร้องไห้เป็นครั้งที่สาม เปิดศึกไว้หลายด้านพูดถึงคนอื่นไว้หลายคนปากไม่มีหูรูด เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรูดให้ก็อย่าไปว่าเขาก็แล้วกันเป็นพระแท้ๆ เหยียดคนอื่นได้น่ารังเกียจมากอย่ามาปากดี ตัวเองขาดเขาเบาปัญญาแต่จะลากคนอื่นให้ขาดเขาเบาปัญญาแบบตนเองตัวท่านเองนั่นแหละไม่ใช่สัตบุรุษไม่มีจิตสำนึกของความเป็นพระใช้ผ้าเหลืองได้หลุดลุ่ยและสิ้นเปลืองมาก
ดูท่าว่าจะเป็นวิวาทะที่ตอบโต้กันผ่านโซเชียลและอาจจะลุกลามบานปลายหรือไม่ค่ะระหว่างพระมหาอุเทนปัญญาปริทัตต์และอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมรวมไปถึงแพรรี่ไพรวัลย์มิตรเปรียญธรรมเก้าประโยคค่ะ